นัทปิ่นโต Channel
สวัสดีครับพบกับพวกเรา coolcool ในเกม Dead by Daylight ครับผม
เย
เอ้สวัสดีคร้ับ
ครับ
ก็ผ่านไป100 กว่าปีแล้วที่ไม่ได้กลับมาเหยียบไอ้เกมนี้แต่วัน
พี่หายไปไหนมาครับพี่นัท
อ๋อคือพี่รู้สึกไม่ดีกับมันหมายถึงว่าเซิร์ฟเวอร์มันก็ไม่เสถียรแล้วมันก็แปลกๆเงี้ยรอนานขี้เกียจเล่นก็เลยไม่เล่นแม่งแล้วแต่วันนี้เนี่ยนะ
ไงพี่
วันนี้
มันมีประเด็นก็เลยต้องกลับมาเล่นนะครับเพราะว่าในโหมด
นี้
multiplayer ถ้าเราเล่นกับเพื่อนเราเองเนี่ยเราสามารถใส่ perk ได้คือมัน unlock ให้หมดเลยไม่ว่าจะเป็น perk rare แค่ไหนเดี๋ยวดูเปิดให้ดูก่อน
ครับ
ทุกคนเปิดตามเขาด้วยเปิดตาม
ครับเปิดตามครับเปิดตาม
นะฮะก็จะเห็นว่าเขา unlock มาให้หมดเลยเราสามารถเลือกใช้ได้ทุก perk ไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีม่วงสีเขียว item ทุกอย่างก็ปลดล็อกให้หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะแบบว่าใส่เต็มกันได้หมดนะแล้วพร้อมกับว่ามีด่านใหม่มาด้วยเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าจะดูเดือดแค่ไหนแค่นี้แหละที่
อือฮึ
ค่ะ
จะพูดนะครับ
เอาปะ
ครับครับผมงั้นไป
ค่ะ
ปะ
เจอกันเลย
ครับพูดแค่นี้
อ่า
พวก item พวก perk อะไรอย่างงี้ทุกคนเขาน่าจะใช้กันจนคุ้นเคยแล้วแต่พี่นัทเนี่ยอาจจะเป็นครั้งแรก
ใช่ครับ ไม่เคยแตะพวก perk แดงมาก่อนเพราะว่าเล่นล่าสุดก็เวล25แต่เราตกลงกันว่าจะไม่ใส่ของโกงนะครับพวกเฟืองแดงนี่จะไม่เล่นกัน
เฟืองเฟิงมันเด็กเขาเล่นกันเด็กก็ใช้กันพี่
นะกดตุ้มตุ้มตุ้มจบอันนี้ไม่เอาไม่หนุก
อืม
โอ้
มันเป็นเฟืองแบบชี้ตังเมโป้งจบ ไม่เล่นไม่เล่นแท็กอ้าวมาละ
แล้วว่ะ
เอาทำไมมาด่านเนี้ย
มาแล้ว
มีคนใส่ของให้
ด่านนี้เหรอ
โอ้ยอยากไปด่านน้ำมันไม่มา
มาด่านนี้
มันก็มืดเหมือนกันนะเนี่ย
เลย
มันไม่เห็นมาเลยด่านน้ำมัน
เออ
เออ เสียงอะไรอ่ะ ดังตะดึงเลยอ่ะ
ทำไมขยับทำไมขยับตัวไม่
เมาส์
เออเมาส์มันเป็น
ได้
กดคลิกทีนึงก่อนครับ
หายแล้วหายแล้วเฮ้ยหายแล้วเว้ย
อ๋อ นี่คือบั๊กเหรอคะ
หายแล้ว
หาอะไรพี่หายจากเกมอันแล้วใครวะ
โอ้ยแชมป์อย่ามา
ใครถอนอ่ะ
อะไรวะ
อะไรวะมาถึง
รีบจัง
โอ้ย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 ไมเคิล
แล้วเจอกันเลย ไปมิวไป
ไมเคิล
พี่โดนรู้สึกเหมือนโดน
เฮ้ย ไมเคิล
ไมขี้เคิลเคิลขี้
จ้อง
อย่า
ขี้
คือแบบ
มองตาได้ไหม
เคิลเคิลขี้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 เคิลเคิล
ถ้าเกิดจะใกล้กันขนาดนี้
ไม่
กูว่าโดนจ้องอยู่ว่ะ
อ้าวอย่า
เฮ้ยไปไหนวะ
นี่พี่นัทย่องอยู่ป่ะครับตรงพงหญ้าเนี่ย
ใช่ใช่ เสื้อฟ้านี่คือแกเหรอ
ใช่ผมเอง
ข้างหลัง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 ตั้มตั้มตั้ม
เอ้าเชี่ยวิ่งดิพี่รอเลย
โอ้ยทำไมมันบั๊กอ่ย่างนี้
พี
ตั้มมาวิ่งไป
อ่ะ
พี่โอเคดีอ่ะ
ตามผมเหรอ
โอ้โหปั่นฟงปั่นไฟบึ้มกันเพียบเลย
แม่งตามกูอีก
พี่โอเคดี ขอให้ตั้มโชคดีเนอะ
ได้ครับพี่
แม่งไม่ได้เล่นนาน
ไปก่อนนะแชมป์
เฮ้ย
อืม
แชมป์ไปไล่คนอื่นบ้างดิ
เฮ้ยไม่พี่โอ้ยเบื่อหมอกพี่มิวจังเลย
ดีมากมิว
หมอกหงอยหมอกหงอย
ขอบคุณที่เอาหมอกมานะ
กดแล้วใช้ของนะคลิกขวาอ๋อโอเค
เราก็ไม่ได้ต่างกัน
แม่งตามมาอีก
ไม่ได้ปั่นไฟมา100 กว่าปี
มึงโดนอีกเหรอวะ
โดนสิแชมป์
ไอ้เฮีย กูว่าแล้ว
อ๋อไล่กันอยู่ใช่ไหมโอเค
ทุกคนฮะ ทุกคนฮะทำงานด้วยฮะ
ทำอยู่ทำอยู่
โอเคพี่
นั่นไง
นั่นไงคืออะไรหมอ
เปล่าค่ะ
เฮ้ยมันไม่ไล่ผมแล้วนะมันไปไหนแล้วก็ไม่รู้อะ
เขาโทรมาเพื่อจะบอกว่ารัก
มันมาหาหนูไงพี่อ้า
ใครใครวาร์ปวะ
พี่นี่แหละว้ามาก
โอ้ ย
ว้ายเตยชาร้อนโดนซะแล้วครับ น่า
ไม่
หมอฟันเนี่ยแหละ
สงสารเขาจริงนะฮะ
หมอไว้ผมฟัน
มีนัทเข้าไปช่วยหนอ
ไม่
อย่าฟันหมอ
เลยดิ
โอ้ยพี่ว้ามากอ่ะ
ปล่อยหมอไปหมอเขาเป็นคนที่รักษาคนอื่นอยู่แล้ว
ผมจะฟันหมอ
แม่งซ่อมช้าชิบหายขนาดกูใช้เครื่องนะเนี่ย
เหรอกล่องเครื่องมือยังช้าเลยเหรอพี่
เออใช้กล่องแล้วยังช้ามากขนาดนี้ครับ
โอ้ย ไม่
เฮ้ยมีโดนได้ไงวะ
ไม่ไม่แชมป์
กดไม่โดนเลยกู
อะไรเจ๊อุ้ย
ไม่ไม่ไม่
อึ๊บ
แต่ถ้าเกิดพี่กด skill check โดนสีขาวๆก็พุ่งอยู่นะ
ไม่
พุ่งนี่คืออะไรระเบิดอ่ะ
พี่ตังเมโป้เหรอ
<laughs>
โหสุดยอดเลยว่ะใช้กล่องแม่งยังนานขนาดนี้
อันนี้ปั่นเสร็จเลยไหมพี่
เสร็จแล้ว
มีวิ่งมากลับ
ละ
โอเค
มารับดาบไปนะ
แล้วก็อยู่ไม่ได้แล้วล่ะ
มีโอเปอร์มาบ้างเนี่ย
โอ้โห
มีคนโดนแขวนแล้วอ่ะ
มิวยังโดนเลยแล้วพี่จะเหลือแล้วเนี่ย
มอเตอร์อยู่ไหนอย่าฮิวให้ไหมฮะ
ได้แล้วค่ะไม่เป็นไร
เอาฮิวตัวเองมาป่ะ
แก้ เอามาค่ะ
โอเค
มิวแชมป์เป้าไหม
เป้าโคตรเป้าเลยค่ะ
เฮ้ยเราสูตรเก่า
โอ้
แชมป์คนจริงเขาไม่เฝ้ากันว่ะพูดเลย
เหรอ
เป้าหนักมากค่ะ ทุกคนไปเถอะมิวว่ามิวไม่รอดแล้วแหละ
แชมป์พี่อยู่ชั้น2โรงพยาบาลว่ะ
เชื่อหรอก
เออจริงดิจริงพี่ตั้มอยู่ชั้นสอง
ให้มิวเป็นพยานดีกว่า
จริง เขาไม่ได้โกหกเขาปั่นไฟอยู่
เขาผมของ
ดูเหมือนว่าแชมป์เนี่ย จะเห็นแล้วสินะเอายังเหรอ
แต่ว่า
พี่
แชมป์เป้าไหม ยังอยู่ไหม
เฝ้าค่ะ
ผู้ที่ติด
เฮ้ยขั้นสองนะพี่เอ้ย
ไปดีกว่า ไปช่วยเร็วพวกเราไปช่วยแล้ว
ไปแล้วโอ้โหแม่งช่วยโคตรช้าเลยเอ้ามิวโดนอีก
โอ้โห
โอ้ย
ทำไมไม่เป็นพี่วะ
ไม่นะ
พี่มิวลาก่อยนะ
แชมป์กรุงเน็ตบ้านมึงด่วนเลย
เออตายแล้ว
หนึ่งศพ
ตายเลยเหรออ้าว
ตายเร็วจริง
มันเข้า stage 2ไงพี่ก็โดนแขวนอีกรอบ
Stage 2มีใครปั่นไฟอยู่ปะ
ปั่นอยู่ค่ะ
ขอบใจครับ
ขอบใจ
เกือบไปแล้วเมื่อกี้
ขอบใจ
ไม่ได้เล่นนานเลยนะ
มาเข้าไปดูดีกว่าว่าเขาทำอะไรกันอยู่
ไปไม่เป็นเลยกูเลือดไหลด้วย
พี่นัทอยู่ไหน
เอา perk ไร้ประโยชน์มาอีก
แล้วเอาฮิวตัวเองมาป่ะ เปิดอะไรวะ
หน้าอย่างพี่เนี่ยนะจะเอา perk heal ตัวเองมา
ก็ไม่แน่นะพี่
พี่ฝ่ายบู๊เว้ย
พี่นัทอยู่นิ่งๆหนูเห็นพี่แล้ว
ชิบหายแล้ว
ดูต้องให้หมอเตยรักษา
เดี๋ยวหมอบเตยตรงนั้นมันตรง
หืม
ไม่ใช่พี่มั้ง เพราะว่าพี่ก็อยู่กับที่มา100 กว่าปีแล้วอ่ะหมอ คงทักผิดคน
ไม่เดี๋ยวพี่นัทอย่าเดินอย่าเดินพี่อย่าเดิน
อ้าวเร็วสิ แม่หนูน้อย แน่แน่แน่ มีจิ้มจุ่มอีก
อัน จะเอ๋แชมป์ไปละบ๊ายบาย
ไอ้ผีร้าย
ไปไหนวะ
วิ่งดิเฮ้ยติดทำไมเนาะ
Thank you สมแล้วที่เป็นหมอ
เล่นหมอด้วย
โอ้หาพี่ตั้มไม่เจอเว้ย
อืม
เฮ้ยหาคนอื่นดีกว่าหาพี่ก็เหมือนงมเข็มในมหาสมุทรอะนี่พี่นัทอยู่นี่กำลังถอนเสาอยู่
หลา
พูดทำไม
พูดทำไม
ปรากฏเหลือเสาเดียวในแมป
รีบไปปั่นไฟซะ
พี่นัทผมมีของให้พี่
ของอะไรวะ
เก็บไปเก็บไปผมเชื่อว่าพี่จำเป็นต้องใช้กับผม
เหมือนหมอจะเจ็บเฮ้ยพี่เห็นแล้วว่ะตั้ม
ใช่ผมก็เห็นเหมือนกัน
เอาเดี๋ยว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 พี่นัทเดี๋ยว
หมอ แบบ วิ่งเป็น The Flash เลยอ่ะ
มัน warp อ่ะ
เมื่อไหร่พี่จะถอนเสร็จเนี่ย
มัน warp อ่ะ
ไม่ต้องสนใจพี่
หมอวิ่งเป็น The Flash เลยอ่ะ
พี่มันลดกลับไปจุดเริ่มต้น
ไม่สนใจหนู
ไม่ต้องสนใจพี่ตั้มพี่ถอนไปเรื่อยๆ
โอเคครับผม
ไม่สนใจ
อ้าวโอ้โหโอ้โหกูเลยจ้า
เอาแล้วพี่นัทไม่เอากล่องพยาบาลเหรอ
ไม่
เป็นคนที่
พี่นัท มันไปหาพี่อะ
มันเห็นพี่อยู่แหละ มันก็คงจ้องตามันก็รู้แล้วว่าพี่หลบอยู่หลังต้นไม้
กูเบื่อหมอก
อืม
แต่ฉันมั่นใจว่าฉันทำได้นะ
ไปไหนพี่นัท ไหน ไปไหน ไปไหน
ฉันมั่นใจ
ได้เก็บกล่อง ได้เก็บกล่องที่ผมทิ้งไว้ให้ปะเนี่ย
ไม่
โอ้โห
หนูเห็นพี่นัท
ตามฉันมาสิเจ้าผีร้าย
วิ่ง
ชิบหายแล้วอย่าบอกนะขึ้นไปชั้น2โรงพยาบาลเนี่ย
ลงมาแล้ว
พี่นัทเดินมาทางนี้
ใจเย็นๆหมอ
พี่นัทอยู่ข้างหลัง
ลงมาแล้ว
ทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเว้ย
ที่พี่จะอินกับธรรมชโยมากเลยนะเนี่ย
แค่อย่าให้โดนชี้ตังเมก็พอ
อย่าพูดสิเดี๋ยว
เสร็จแล้ว
ที่ต้องมีโป้งไงเด้
สุดยอด
พี่นัท
skill turn-based ของพี่ยังใช้ได้เหมือนเดิม
ไอ้ turn-based
turn base นี่คือกลับไปจุดเริ่มต้นใช่ไหม
คือ skill อะไรเหรอ
ใช่กลับไปที่ฐาน
พี่นัท
กลับไปที่ฐาน
หมอ
หนูเห็นพี่หนูมี
พี่รู้
perk เห็นคนเจ็บไง
ใจดีจังเลย
โอ้โห
เป็นหมอยังใส่ perk เห็นคนเจ็บอีก
เออเลือก perk
จิตใจทำด้วยอะไรวะ
เลือก perk ได้ใจดีมากเลยอะ
พี่จะของก่อนใช่ไหมนี่
อ่ะ ดูแลพี่ด้วยเร็ว ยังอีก
พี่อยู่กันตรงไหนวะ
อยู่กันตรง turn base ก็คือกลับไปจุดเริ่มต้น
ที่ที่อันตรายหมอปล่อยพี่
อย่างนี้ใช่
นั่นไงล่ะ
โอ้โห
ไหมเอิร์ธเบ
ตรงไหนอะตรงนั้นนี่เอง
หมอมาเพื่อทำร้ายพี่
อย่างนี้ใช่ไหม
หมอไม่ยอมปล่อยพี่
I'm so sorry
<laughs>
หมอฮิวค้างแบบมันมือว่ะ
มัน
โอ้ย
อัพมากอ่ะ
turn-based นี่อะไรเบดเบดวะ
นั่นห้องใต้ดินเปล่าอะ
turn base คือ basement แน่นอน
จะเหลือเหรอ
เออ basement
โอ
กลับลง้ไปที่เบสเลยกู
<laughs>
อืม
มีความรู้สึกว่าตาต่อไปพี่นัทจะขอเป็นผี
แชมป์มานี่เร็ว มาดูดแล้ววิ่งมา
โกรธแค้นแชมป์
ยัง
ดูดแล้ววิ่งมาแชมป์
ไม่หลุดหรอก
แหม
เหลือแค่เครื่องเดียวพวกเรา
เฮ้ยอย่างน้อยก็ได้พี่นัทเว้ย
พี่นัทอยากให้ผมเข้าไปช่วยไหมฮะ
จะได้พี่อะได้ยากไปปั่นไฟเหอะให้มันเสร็จ
เจ็ดเคโคตรขิง
ยกตัวเองออกมาลูก ยกออกมา ไอ้เฮียบอกให้ยก แหม
หมอเตยอยู่ไหนอะ
รีบกลับมาเชียวนะ
มึงได้ยินใครบอกยกออกมายกออกมานี่แหละ
กล้ามขึ้นอีกแล้วเกมนี้
จักรแลเปียกมาจิ้มคอพี่แล้ว
เดี๋ยวเครื่องยังไม่ปั่น
พี่จะถ่วงเวลาให้นะ ทำอะไรก็รีบฮึม ไอ้เหี้ยมึงตาถลนไปปะเนี่ย ชิบหายอุบวยวยวยมากไอ้สัตว์ อุบวยวยวยกูควายควายควาย โมซาร์ท
โอ้เจอประตูลับละ
โมสอันนี้ไม่ใช่โมสาแล้วนี่เลือดสาดค่ะ
ดูรับตรงไหนเหรอ
หมอเตยเขาสายเนียนว่ะ
มาละ
แต่อย่าให้หมอเตยฮิวเป็นอันขาดนะ
ยายเขา
เขาไม่ปล่อยเลยล่ะ
โอ้มันว้าเหรอพี่ มันดีเลย
หนีพ่อหมอเตอร์หนี
ระวังหลังพ่อ
พี่ตั้มระวังหลัง
ครับ มันเป็นแผนการของตั้มเบอร์ตองอ่ะ
หมอเตยไปเลยหมอเตยไปเลย
โอ้ยอย่า
ดู perk ที่ผมมาด้วย
หมอเตยไปไหนอ่ะ
ดูเหมือนเขาจะหมายหัวเราไว้นะ
หายละ
หมอเตยหมอเตยขยันเนาะ
เจอท่อละ ลบลบอุ้ย
อ้อนั่นไงล่ะ
แม่งเอ้ยดักทางอีก
เฮ้ยเราต้องอ่านทางเขาให้ออกสิ
อ่านมา
หมอเตยขยันมากอ่ะ
ไปแล้ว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 
พี่ตั้มสู้สู้
หมอเตอร์อยู่ไหนอะ
อยู่ที่ที่ปลอดภัยค่ะ
ทีนี้แม่งก็วิ่งเร็ว
พี่ตั้มวิ่ง
ติด
ชิบหาย ปาก
ลบ
แปลก
แม่งเอ้ยโดนแล้วกู
อืมเดิม
หมอเตย รอดหรือยังล่ะ
ยัง
หมอเตยเขารู้จุด
ยังคง เล่นเครื่องปั่นไฟอยู่
ตามหลังก็มาว่ะ
ใบ
นี่ก็ดิ้นหลุดได้ด้วยเว้ย
พี่มันเอาเขาเปิร์กตามหลังมาพี่
ตามหลังตามหลัง มันใกล้ไอ้เครื่องนั้นเกินไป
สวยงามตามท้องเรื่อง
perk ตำหลังไอ้เหี้ย
ตามหลัง
กูไม่ได้เล่นนานขนาดเลยวะรู้จักแต่
ปึ๊บ
เป็น perk
ตำหำ
พี่ตั้ม
หมอเปิดประตูแล้วว่ะ
พี่ตั้มอยู่ไหน
หมอเปิดประตูเลย
เปิดแล้วเสร็จแล้ว
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่กับพี่ ติดอีก
ตั้มวิ่งมา
ตรงมาพี่ตั้มตรงมาทางนั้นแหละ
ตรงมานั่นแหละตรงมาเลยค่ะ
ประตูเปิดแล้ววิ่งไม่ทันว่ะ
ตรงเลยพี่
ตรงมาเร็ว
ตรงอยู่จ้า
ไม่น่าเชื่อจริงๆครับว่าหมอเนี่ย จะร้ายกาจถึงขนาดนี้
จ้า
ไม่น่าเชื่อจริงๆว่าแชมป์จะเลือกตัวนี้มา
นั่นไงโดนแล้วจ้า
ว้าย
หมอออกไปเลย หมอออกไป
หมอผีไปหาแล้วหมอออกไปเลย
พี่หมอ
จะออกไม่ออก
ออกแล้ว
กูก็ไม่น่าทิ้งกล่องนะให้พี่นัทเลย เปล่าประโยชน์สิ้นดี
<laughs>
ไอคนตายอยู่ไหนวะ ไม่ได้เอามา
เฮ้ย ตรงนี้พอดีเลยจ้า
หมอร้ายกาจจริงๆ
จะออกไม่ออก
Assist 1 kill 1
<laughs>
แอซิ
เกมนี้หมอเป็นผีใช่ไหม
ไม่ใช่
<laughs> หมอผีจริงๆ ตาเนี้ยผมจะจัดให้เองนะครับ ผมใฝ่ฝันมานานแล้วว่าจะได้ใช้ตัวเลื่อยแบบ full stream
ฟูลสตรีมด้วยนะ
อืม
เพราะว่าเล่นเองไม่มีปัญญาเก็บเลเวลได้ขนาดนั้น
<laughs>
แล้ววันนี้โอกาสนั้นก็มาถึง
โอ้ยมีโมลีด้วยอ่ะ
ผมว่าโมลีแหละ
อืมเอาโมลี่มาเลยเหรอพี่
อะไรคือโมลี่เหรอ
นานชัวร์
โมลิโมลิโคโกโร่ไง
ไอ้นักสืบคนนั้นนั่นเอง
<laughs>
เดี๋ยวไม่ใช่
ผมไม่จินตนาการไม่ถูกเลย
พี่นัทเขาเข้าสู่โหมดโรคจิตแล้วอะ
เฮ้ยเขาเข้าสู่โหมดนี้มานานแล้ว
มีผู้หญิงสองคนให้เราฆ่า
หมอเต้ยตัวไหนเมื่อกี้เห็นเล่นคอเด็ตทั้งคู่เลยใส่เสื้อสีอะไร
หนูใส่แว่นตาสีฟ้าค่ะ
แว่นตาสีฟ้า
เป็นตาสีฟ้าโอเคจะได้ไม่เข้าใกล้ไงคือเจอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่านะ
หมอร้องขอทีสิว่าอย่านะ
หืม
หมอมาคือ
คือ
ไม่ใช่
<laughs>
เดี๋ยวรู้
อันนี้ให้ลงได้ไหมให้ลงได้ไหมพี่
ได้หมด
โอเค
ถ้าสดชื่น
ได้หมด
<laughs> ใครมันช่างหวังดี
นี่ไง Gas Heaven ของแชมป์อ่ะ
ไม่ใช่
อ๋ออันนี้มัน Auto Heaven
รู้สึกดีมากเลยอ่ะ
เสียงเลื่อยแม่งดังลั่นเลยวะ
เลื่อยแม่งชาร์จไวสัตว์อ่ะ ประทับใจจริงๆ
พี่ไม่คิดจะลองเล่นตัวอื่นบ้างเลยฮะ
บอกไม่ถูกเลยว่ารู้สึก ดีใจสักเท่าไหร่ Hey girl
ตัวเลื่อยอ่ะมันก็แค่เด็กน้อยว่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เองเด็กน้อยคนนี้เนี่ยน่ารักนะ
หือ
เขาชอบเอาเลื่อยไปจามหัวเด็กๆคนอื่นน่ะ
<laughs> หือไปไหนแล้ววะ
เหมือนเป็นเด็กมีปมอ่ะ
เหมือนจะโดน
ฉันเห็นนะ
ไม่
เอาละ
ทำไมต้องอยู่ใกล้ผีตลอดเลยอ่ะ
เมื่อกี้
ไอ้เงาตัวคุ่มตะคุ่มตรงนั้นน่ะหยุด
<laughs>
ไม่
ไม่เหรอ
หมอเตยไปทำเขาไว้ตามเมื่อกี้อ่ะ
หมอฆ่าพี่เมื่อกี้จำไม่ได้ใช่ไหม
หนูไม่ทำ
เดี๋ยวผมฆ่า
ไม่หนูหิวพี่ไม่ใช่เหรอ
หมอ เอ้ยเชี่ยต้นไม้ว่ะ
หมอสู้ๆ
มึงจะ วิ่งให้รอบแมปเลยใช่ไหม เฮ้ย
โอ้โหโดนไปหนึ่ง
คิด
โดนแล้วว่ะ
ดอก
ว่าจะรอดล่ะคะคุณหมอ
พี่นาปล่อยหนูไปก่อน
จัดหนักนะมึง ไอ้เหี้ย
อุ้ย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 
แม่งชนรถบัสมาจังเหรอ
<laughs>
หมอขา
ไม่
หมอขา วันนี้หมอมาดึกจัง
หมอพาใครมา หมอพา
หมอ
เอาแล้วมาอยู่ตรงนี้ล่ะ
เรื่องมาหาหนู
จำทำไมต้องมาอยู่ตรงนี้ล่ะ
หมอวิ่งมาแปะทุกคนเลยเหรอ
เออแชมป์ไปทำไมตรงนั้นวะ
จำไม่รู้อะไร
เฮ้ย
ไม่รู้ไงว่าหมอจะวิ่งอ่ะ
มันคาดสายตาได้ไงวะ
หมออยู่เฉยๆเดี๋ยวหิวให้
เฮ้ย
เฮ้ย
หมอหิวตัวเองมาเหรอ
หมอเอาฮิวตัวเองมาเหรอหมอ
ก็มันจับ
อย่าดื้อดึงกับพี่ดีกว่านะพี่ไม่ชอบเด็กดื้อ หมอ
ไม่
หมอบอกไอ้
วันนี้พี่นัทอะไรอ่ะอย่าละ
แม่ก็จับมันเข้าไปสิ
หมอขา
อืม
อย่าร้องเลยครับ นะเด็กดี
ห้องใต้ดินอยู่บ้านสี่เหลี่ยมเนี่ย
โอ้พี่นะ
ห้องใต้ดินน่ะไม่ต้องใช้หรอกกับพี่อ่ะ
เฮ้ยฆ่าเลยนี่หว่าลืม
โมลี่ไง
เฮ้ย
หมอ
เราไม่ควรถอน
โอ้โ
โอ้โห
เสา
ห
แล้วพี่บอกไม่ใช่เอาโบนี้มา
ดูสิ
โอ้โห
ดูสิ
แล้วสั่งห้าม
จิตใจพี่แม่งชั่วร้ายไปกว่านั้น เมื่อกี้เหมือนเห็นตูดใคร้แวบๆ
โอ
ตูด
ตามเมื่อ
ยัง
ด้วยนะ
กี้ก็สั่งห้ามคนอื่นเอามาเดี๋ยวมันไม่สนุก
ไม่ทันได้ทำอะไรเลย
เออ
โอ้โหไม่ต้องมาเออเลย
ไปห้ามเขาทำไมกันนะ
พี่เป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอ
ตาย
ไม่หรอก ถ้าพี่นัทไม่ใช้อันนี้ก็จะฆ่าใครไม่ได้เลยไงให้เขาใช้
ใช่ใช่สงสารฉันเถอะ
แล้วเดี๋ยว สงสารพี่เถอะ
ฉันน่ะไม่ได้เป็นผีมา100 กว่าปีแล้ว แต่ว่าปีนี้เป็นปีทองของฉัน
พี่นัทเจอใครยังครับ อ้าวเฮ้ยเงียบไปละ
เป็นผีมันไม่ต้องพูดเยอะหรอกเว้ย
เย้
น่ากลัวจุง
ว่าปะ
ใช่
พ่อหนูน้อย
เอาทำอะไรพี่
ฮะ
ทำอะไรอ่ะ
พี่อะนะ อยู่ไหนนะ
<laughs> ไปแล้วแล้วไป
ไปไหนอ่ะ
ฮะ
ไปไหนอ๋อ
ไปแล้วไม่อยู่แล้วกลัว
ไปไหนอ่ะ อยู่ด้วยกันก่อนเด้
อยู่แล้วพี่
ไปไหนเอ้า
เฮ้ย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 โอ้โหตัวนี้ เฮ้ยหลบ
ไหนอ่ะไปไหนอ่ะ
โอ
เรามาติดข้างๆด้วยนะ
้
ซ้ายขวาหน้าหลัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาดิ
เราเองแหละ อยู่เล่นกันก่อนแล้ว
ไม่
ไม่
แต่ละตัววิ่งช้าเท่ากันปะเนี่ย เฮ้ยสอง
แล้ว แล้วพี่ต้อม
คนที่ปั่นไฟอยู่ตรงนั้นน่ะ
แล้วพี่ต้อมก็วิ่งไปหาเขาทำไม
ไอเสียงกรีดร้องเมื่อกี้มันไปไหนหมดนะ
โอ้มาทำระเบิดตรง
โอ้ยพี่มิว
โอ้ยตายห่า
ยังไม่ตาย
<laughs> มาทำระเบิดตอนผมวิ่งผ่านพอดีเลย
ฮัลโหล
ทำไมต้องเป็นกูที่โดน พี่นัท พี่กับน้องกันนุ่งอ่ะ
นุ่งเยอะไหม
ถ้าน้องไม่นุ่งก็อีกเรื่องไง
มันวิ่งเร็วกันจริงๆ หรือเป็นเพราะหมอกพวกนี้นะที่บังตาเราไว้
ผมบอกแล้วมันไม่เซ็งอะไรมันเซ็งหมอกพี่มิวเนี่ย
ว่าไงล่ะเด็กๆ
หมอดูจอคนอื่นอยู่ป่ะครับ
ดู
ฮัลโหล
มิวเดิน
หาเจอทีแม่งหายไปเลยว่ะ ไม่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  โอ้ไม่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 วิ่งเร็วเร็วเข้าเร็วเร็วเร็ววิ่งวิ่งวิ่งเร็วเร็ว ไม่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  กูสัตว์เลื่อยแล้วมึง อุ้ยอย่าปล่อยหลุดหลุดมือหลุดมือหลุดมือ
มีหลุดมืออีก
เอ้ย
อุ้ย
ใครวิ่งไล่ตรงนั้นอ่ะ
แม่งไม่ได้ตัวว่ะ
เหรอพี่ ไปเลยค่ะ
เดี๋ยวเลย
ตาม
ไปแล้วอ่ะ
มิวขา อยู่นิ่งสิคะเร็ว อยู่นิ่งๆนะขอเหยียบตูด
โอ้ไม่ เห็นไหมดูสิ
ตั้งตัวรับ
ร้ายมากอ่ะ
ประตูลับไม่เจอ แต่เดี๋ยวจะได้เจอกับประตูนัด
ฆ่าผู้หญิงสองคนก็ลงคอ
ใจทำด้วยอะไรเนี่ย
แชมป์รักษาตัวดีๆนะ
เออ
เพราะว่าไม่มีใครจะช่วยรักษาแชมป์แล้วนะ
กูไม่น่ารอดแล้วล่ะ
แชมป์ว่างทำไมเหรอ
พี่พูดพี่เจอแชมป์แล้วอ่ะเจอแล้ว
แชมป์แบบว่าไปบางคืน
ไม่เอาก็ได้เอาแล้ว
แชมป์เนี่ยเป็นคนใจดีจริงๆไม่หยิบของคนตายไปแล้ว
มันเอามาคืนแบบ
มาสักที
ยังเจออีกเหรอ
เหมือนเล่นแบบ จะเอ๋กันเลยอะ
พี่ตั้มเหลือพี่คนเดียวพี่ผมตายละ
เฮ้ยเอาดี
เอาดีๆตรงๆเลยเนี่ย แชมป์ไม่ใช่ทางนั้นดิ
ๆเฮ้ยพี่
เบาดิพี่มิวอ่ะพี่มิวเอง
แชมป์เอ้ย
จ๋า
อยู่ไหนจ๊ะ
แชมป์พี่เบาๆอะไรล่ะพี่บอกไม่ใช่ทางนั้นพี่ไม่ได้บอกว่าอ๋อพี่นัดเลี้ยวขวานะ
เขาก็รู้พี่นัทเหมือนอยู่คนละ channel อ่ะ
ดี
ทำดีทำดี
แชมป์
แชมป์
ไม่ใช่แชมป์นี่ไม่ใช่แชมป์
แม่งเอ้ย
แชมป์ลงไป
แชมป์ที่เดิมที่เคยเจอกัน
ลบ
อะไรหรอตั้มหลบอะไรหรอ
เอาแล้วมาตรงนี้
เฮ้ย ไม่ให้หนี
ซ้ายซ้ายแชมป์ซ้ายซ้าย
ประตูเปิดประตูอยู่นี้
ตูไหนอะตูไกลเด้อตูไกล
ประตูที่ใกล้ๆกูสิ
เอาประตูไกล
แม่งสร้างความลำบากให้กูอีก
ๆเฮ้ยประตูไกล
ตาม
ประตูไกลๆไปละ
ประตูไกล
ใช่ใช่ประตูไกล
ไปหัว
ๆแชมป์บอกว่าหนีก่อนแล้วกันนะ
โอ้
เฮ้ยแชมป์
ยืนมองหน้าด้วยอ่ะ แม่งยืนมองหน้า
แชมป์จ๋า กลับมาก่อนเร็ว
ไม่
มันมีอินเดีย
กลับมาก่อนสิคะ
วิญญาณตามติด
แชมป์ประตูไกลคราวนี้ของจริงวิ่งมาเร็ว
ผมวิ่งอยู่
ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว
กูว่ากูตาย
แชมป์
กูว่ากูตายพี่นัทไม่
อย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้คนแบบนั้น
แชมป์
ประตูไกลอยู่ตรงไหนวะ
เลี้ยวซ้ายแชมป์
นั่นแหละนั่นแหละ
ตรงมาตรงบ้านมาตรงบ้าน
เห็นแล้ว
นั่นแหละแชมป์
ผม
เออวิ่ง
นั่นแหละนั่นแหละ
เอาของมาวอร์ม
มาวิ่งมา
นั่นแหละ
อยู่
ไม่
มีไม้มีไม้มีไม้ไม้ก่อน
นี่พี่นัทมันจะเหมือนเดจาวูเหมือนคลิปนั้นอ่ะมันจะไม่ได้กินพวกผม
เฮ้ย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 กูโดนกูโดน
แชมป์แชมป์แชมป์
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูล้นกูล้นกูล้น
แชมป์ไปเลยแชมป์
ตาม
กูล้นไปแล้วพี่เฮ้ยไม่อยู่แล้ว
พี่ตามไม่ทิ้งน้องวะ
แชมป์
เฮ้ยไม่อยู่แล้วอยู่ไม่ได้
ชิบหายแล้วกูมาเปิดประตูไกลก็ได้
กลับไปดูแชมป์กลับดูแชมป์เร็ว เร็ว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 
แชมป์ต้องไปเปิดประตูไกลแล้วแหละจริงๆ
ได้ผมไปเปิดผมกำลังไป
พี่ไม่เชื่อ
ไปเปิดประตูไกลเลย
พี่ไม่เชื่อ
โอ
แช้มป์
ย
มีตะขอหลบไป ดีๆแชมป์ดีดีสติ
แชมป์
เฮ้ยผมไปจริงนะนี่รอบนี้เนี่ย
ตั้งสติไว้ลูก
ฮันแน่ฮันแน่ ยึก
เอาดิ
ดีดี
ยักยึก
ได้
ดีดี
ยักนะ
ทั้งวันนะวันนี้ได้ทั้งวัน
ดีดีดี
ได้ทั้งวันงั้นเหรอ
กูไปจริงก็ได้วะ
ไปจริงอีกแล้วเหรอ
แชมป์ได้ safe safe แชมป์
คิด
เฮ้ยผมไปจริงๆนะนี่พี่นัท
แชมป์หลอกพี่เหรอ
เฮ้ยผมไปจริงจัง
แชมป์ไว้อยู่ตัวเองก่อนก็ได้แชมป์
ทำเล่น safe safe แชมป์
เออ safe safe ไว้ safe safe safe
safe safe เหรอ
กุญแจอยู่ในมือเราตอนนี้ไอ้ทางลับก็เปิดแล้ว safe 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 safe
safe safe แชมป์ safe safe
อย่าไปยอมแพ้ให้คนแบบนั้น
เจ็ดเค
<laughs>
เป็นฝากความหวังไว้
แชมป์
เฮ้ยผมรอประตูใหม่อะเนี่ย
ก็ไปสิ
เออ
ไม่เชื่อใครนั่นแหละ
เฮ้ยพี่จริงจังนะเนี่ย
<laughs> เออแชมป์เปิดประตูอย่างนั้นแหละดีมากดีมากแชมป์
เฮ้ยพี่ไม่เชื่อจริงเหรอผมเอาประต
เออู
รับไปนะ
แล้วแต่
โอเค
โอเค
เอ๊
ใจเราต้องนิ่ง
เย่ ใจเราต้องนิ่งนี่ไงล่ะไปแล้วพี่
นิ่ง มากนิ่งมาก
ผมบอกพี่แล้วผมมาประตูอีกประตูนึง
นิ่งจริงๆ
นิ่ง
เราต้องเลือก ในสงครามอ่ะมันก็มีแค่นี้แหละ
<laughs> สุดยอดจริงๆ
นิ่งมากจริงๆ
เราเลือกแต่เหยื่อผู้หญิงเท่านั้น
อ๋อ้
โอ
เมื่อกี้แม่งไม่น่าปล่อยนิ้ว งั้นถึงตัวตั้มนะเสือกปล่อยนิ้วก่อน
โคตรลนอ่ะ
เอาละครับ จบเรียบร้อยนะผมว่าจะสนุกไม่มากก็น้อยวันนี้พวกเราทั้งหมดขอลาไปก่อนนะครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ทำไมลาด้วยเสียงมาคุงี้วะพี่
อืม <laughs>
บอกฟ้าช่วยส่งใครให้มารัก ให้เขาเข้ามาเปลี่ยนแปลงทุกอย่างที่มีให้สดใส อยากขอแค่สักคนได้ไหม ก็มันเหงาเกินไป หัวใจอยู่